ละครเรื่องนี้เนี่ย มันช่างดราม่าซะเหลือเกิน แต่มันก็แปลกนะ ผู้หญิงสมัยนี้ พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอานมทำผัวปั๊บเชียว
หม่อมฉันขอถวายบังคมด้วยเบค่ะ พระพี่นางสิโรชินี
ขอบใจนะแม่นันทยา ที่หล่อน ยังให้ความเคารพฉันอยู่
แต่ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันคิดว่า สิ่งที่พระพี่นางพูดมาสักครู่นี้
ไป
หนูรับรางวัลก็ผิดอ่ะ
คนอะไรก็ไม่รู้เชียร์เมียน้อย
หนูระหว่างไหมล่ะ
คุณแม่คะคุณแม่เป็นพวกเมียหลวงและเมียน้อยค่ะ ค่ะแม่ดีมากค่ะ ฉันก็มีเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เชิญเลยจ้ะแม่โบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณแม่เล็กด้วยนะคะ
เห็นว่าวันเกิดน้ำเพชรเพิ่งผ่านมานะครับพี่น้องเมื่อวันที่ 18 เองครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ดาด้วย
ขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับเมียหลวง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
มา Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยค่ะ
ก็ หาและก็ทำสัญญาไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ปี 67 นะครับ วันที่ 11 กุมภานะครับ
ขอบคุณพี่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ
แล้วก็วันที่ 15 เมษายนแล้วก็ปี
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
68 วันที่ 15 เมษายนนะครับ พบกันนะครับ
ขอบคุณพี่บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับทางด้านรางวัลย้อนหลังนะครับขอบคุณนะครับ
เขาบอกเมียหลวงสู้ๆ
ได้เลยค่ะแม่ขามีกำลังใจขึ้นมาแล้ว ขออนุญาตนะคะ
แต่หม่อมฉันคิดว่า สิ่งที่พระบิดาพูดมาสักครู่นี้ หม่อมฉันว่ามันไม่ถูกเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ว่ามันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งเสด็จพ่อไม่ได้เพคะ
ทำไมจะขัดไม่ได้ เสด็จพ่อนะแก่ปูนไหนล่ะ ถ้าหล่อนไม่อยากแต่ง ก็แค่กราบทูลเสด็จพ่อ อ๋อ หรือว่าหล่อนน่ะ มันเป็นยีพวกปากอยากใจอยาก
พระพี่นาง
ความจริงก็อยากจะเป็นเมียเจ้าพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
หาไม่ได้เพคะ
ฉันขอยื่นคำขาด ขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋อมึงกล้าต่อปากต่อคำกับกูเหรอ โอ๊ย พระพี่นางไม่อยากลองดีหรือไงนันทยา
หม่อมฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้ หม่อมฉันบอกแล้วไง อย่าหาเรื่องหม่อมฉันเลยเพคะ
อีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะ แม่นันทยา
วันนี้เป็นอะไรนะ แล้วบทเป็นอะไร
ปากดีแย่งผัวชาวบ้านจะปากดี
เล่นเหมือนจริงเลย
อีเรื่องมีผัวทำตัวขยัน
ตบมือ
จริง มันพูดแทนใจดำ
สุดยอดเลยอ่ะ ฉันชอบ
มาแถวนี้ซะด้วย อีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะ แม่นันทยา
อย่างนี้นะเบค่ะ
กิเลสมันฉีดจนชินชาแหมทำหน้าตาสดชื่น
ไม่จริงเลย
เคยเป็นคู่รักกับพาราดอน มาเกิดเดือดร้อนขัดข้อง
พระพี่นาง
ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้องทำพี่เป็นของคนอื่น
ผมฉันไม่ได้ต้องการ
กูเป็นคู่คิดคู่ขาเป็นผัวของข้าทุกคืน
พระพี่นาง
เข้าใจไหม พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ปิดหู ปิดตา
รู้แล้วทำไมยังทำ
ตอนนี้จึงได้ กับกฤษดา องค์พระราชาหยิบยื่น
ดูสิมันเยอะเย้ย
เป็นเมียตบเมียแต่ง
อย่าเที่ยว
อยู่ในตำแหน่งราณี มันเป็นตำแหน่งที่ดี กว่าสตรี คนอื่น
ปากดีนะมึง
ต้องทนเอาหน่อยคอยจนแย่ ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวยืน
ถ้าอย่างนั้นมึงก็แพ้ต่อกันแล้วกัน
เอาแล้วครับ
พี่
พระ
กฤษดา
กฤษดา
โรชินี โรชินี
ไม่อยาก
เอาแล้วครับ
ไม่อยากมายุ่งกับเรื่อง
เฮ้ย
โรชินี
โอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่ครับ โอ้โหตบยังไงเนี่ยตบซะปากแบะเลยครับ
นี่ มีคนปรบมือด้วย ถ้าปรบมือขนาดนี้ผมเตะโชว์เลย
แม่ เมื่อกี้แม่เป็นพวกเมียหลวงไม่ใช่เหรอคะ
นันทยา เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม
ผมจะไม่เป็นไรเลยเบค่ะ
โอ้โห
จะไม่เป็นไรในมือไม้เขียวหมดเลยเนี่ย แล้วตรงไหนเนี่ยเอวอะเอวเจ็บไหมเอวอะ
โอ้โหโอ้โห นี่ไอ้เก๋
ไหล่แขน
เจ้าพี่
โอ้ยภรรยาเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ้าพี่ เจ้าพี่เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงคะเจ้าพี่ทำแบบนี้มันจะหยามเกียรติของฉันมากเกินไปแล้วดูสิอีนันทยามันกล้าต่อปากต่อคำของฉันไม่ต้องมีมาตบหน้า
เดี๋ยวพี่จัดการให้ เฮ้ยหยุด หุบปากเลย อ๊บ สิ่งไหนสมควรพูดก็พูด ไม่สมควรพูดอย่าได้พูด
กลัวกลัวร้อนร้อนเผา
เจ้าพี่เบคะ
ใครขำวะ นันทยาจ๋า
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นันทยา
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
เดี๋ยวพี่จัดการให้
หม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่น
นันทยา
มายุ่งเกี่ยวด้วย
ไม่เอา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 นะนันทยา
และหม่อมฉันหวังว่า
นะนันทยานะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้
ดู
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบคะ
ครับครับ
เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป
ทำไม
หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
ครับ
เนี่ยแม่สโรชินี
ทำไม
เห็นไหมว่าเขารักเธอมากเลยเขาเลยให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิดเธอไง
แหม แหมดูสิมาแถวบางพลีไม่ได้ พาผู้หญิงมาทุกที
ทำไมเล่า
Happy birthday
เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะชอบของเก่าหรือว่าของใหม่
นันทยา อย่าจากพี่ไปนันทยา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เท่าหัวงู
ธรรมชาติเว้ย อันนั้นเขาเพิ่ง16 17
เออปล่อยให้เด็กเขาไปมีอนาคตดีๆเถอะ
เอ้ามาช่วยไม่ได้เด็กไม่อยากเสียอนาคตเอง
เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ไงคะเอาอีนั่นมาไว้ที่นี่และจะเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหน ฮะเจ้าพี่ทำแบบนี้มันจะหยามเกียรติเกินไปแล้ว
หยุด บอกให้หยุด
นันทยามันกล้าต่อปากต่อคำของหม่อมฉันและหม่อมฉันซีโรชินีเป็นใคร
สิโรชินี เฮ้ย ไม่เตะไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยไง ฮะ อะไรเนี่ย
ทำไม
สิโรชินี เป็นถึงสนมเอก ขององค์กฤษดา จะทำอะไรเนี่ยนึกก่อน แล้วที่นี่ ก็ไม่ใช่ตำหนักของเธอ มันเป็นตำหนักของว่าที่พระมเหสีพี่คนใหม่ มาทำไม
เจ้าพี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ถามหม่อมฉัน ว่าหม่อมฉันมาทำไม เมื่อก่อน หม่อมฉันจะเข้าจะออกที่นี่ ก็ไม่เห็นมีใครหน้าไหน มันจะกล้าว่าหม่อมฉันได้สักคำใช่สิ หม่อมฉันไม่มีความหมายต่อไปแล้ว ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉันจะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย หม่อมฉันจะมาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วก็จะมาทวงสิทธิ์ให้กับลูกในท้องของหม่อมฉันยังไงล่ะ
ไม่ต้องทวง ทวงทำไม ทุกวันนี้ที่ทำก็เพื่อเธอเพื่อลูกอยู่แล้ว ฉันทำทุกอย่างเพื่อความยิ่งใหญ่ของอนาคตเพื่อลูกเราเกิดมาไง
ไม่จริง หม่อมฉันไม่เชื่อที่เจ้าพี่ทำทุกอย่างเจ้าพี่ทำเพื่อตัวเองเจ้าพี่มันเห็นแก่ตัว
รู้ได้ยังไง ฉันไม่เคยเห็นแก่ตัว ฉันเห็นแก่ลูกกับเมียเท่านั้น
ไม่จริง
ฉันทำทุกอย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ถึงขนาด ฆ่าเสด็จพี่พระดอนฉันก็ทำมาแล้วเพราะอะไรอ่ะเพราะความเกลียดของฉันกับลูกไงแล้วก็เพื่อเธอไงฉันฆ่าพี่ฉันเอง
พระดอน ไม่จริง
สิโรชินี
ก็เพราะลูกกับเธอนี่ไงเธอฟังดิ
คือ
เห็นพระองค์
ฟัง
หม่อม
ทรง
เไม่ฟังอ่ะ
ฉั หม่อมฉันทูลลาพี่คะ
เห็นไหม ฉันเห็นแก่เธอกับโลกขนาดไหนแค่ฆ่าพี่ฉันเองเนี่ย
ไอ้กฤษณะ และแล้วความจริงมันก็กระจ่าง
เสด็จพ่อ